ที่ท่านเหล่านี้นะคะท่านมีลูกจ้าง ที่อยู่ในกำกับการดูแลของท่านนะคะ เข้ารับการ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน ท่านสิบหมื่นชัยโพธิสิน ผู้ตรวจราชการกรมการจัดหางาน ท่านผู้บริหาร กรมการ
ของแรงงาน ในเขตพื้นที่จังหวัดชลบุรีด้วยกันนะคะ ซึ่งเราจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ เพื่อที่เราจะขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลในการป้องกันการต่างด้าวที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็แก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ตลอดจนนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการลดปัญหาเรื่องของการค้ามนุษย์ด้านแรงงานนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธี
ที่ได้รับเกียรติจากท่านสุรชัยชัยตระกูลทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม เสริมสร้างการรับรู้ให้คน คิดเป็น70%มีนายจ้างผู้ประกอบการที่จ้างแรงงานต่างด้าว จำนวน 23,042 ราย แรงงานต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำ
เปิดการอบรม เสริมสร้างการรับรู้ให้กับนายจ้างสถานประกอบการแรงงานต่างด้าว และองค์กรภาคีเครือข่ายจังหวัด
16,490 คน ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีการแจ้งแรงงานมีการจ้างแรงงานต่างด้าวเป็นจังหวัดต้นๆ
ในระบบเศรษฐกิจการค้าการขาย GDP ของประเทศก็จะเติบโต ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าสถานประกอบการแรงงานต่างด้าว และองค์ให้กำลังใจทุกๆท่านนะครับ ครับก็คืออยากจะเรียนให้ที่ผู้เข้าร่วมสัมมนาและผู้เข้าร่วมประชุมในวันนี้ก็คือว่า สถานประกอบการแรงงานต่างด้าว และศูนย์กลางของอาเซียน มีการลงทุนอย่างต่อเนื่องและโดยเฉพาะ ภาคธุรกิจของไทยเรานั้นจะ
เดี๋ยวภาพลำดับที่2นะคะ ขอเรียนเชิญทุก
นะครับความการก่อสร้างการขนส่งธุรกิจการท่องเที่ยวก็เริ่มเติบโต กลุ่มเหล่านี้ก็ต้องอาศัยแรงงานต่างด้าว ดังนั้นเมื่ออาศัยแรงงานต่างด้าวก็ทำให้แรงงานต่างด้าวเราขณะนี้ ขาดแคลนไปอยู่ประมาณ 400,000 กว่าคน นะครับ โดยเฉพาะชลบุรีก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ขาดแรงงานต่างด้าว ก็เชื่อว่าน่าจะขาดแคลนถึง 50,000 คนได้นะครับ จึงทำให้จัดหางานจังหวัดชลบุรีร่วมกับจังหวัดชลบุรีเนี่ย ได้เชื้อเชิญผู้ประกอบการนะครับมาสัมมนาเพื่อให้ความรู้และก็หาช่องทาง หาแนวทางที่จะว่าจ้างแรงงานต่างด้าว ให้สอดคล้องกับการเติบโตเศรษฐกิจชลบุรีนะครับ ซึ่งผมเองก็เชื่อว่าจากได้ลงมา เป็นประธานในงานเปิดสัมมนาและได้พูดคุยกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี รวมทั้งจัดหางานจังหวัดชลบุรี ก็มีมาตรการที่ดี นะครับแล้วก็จะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการนั้น มีแรงงานเพียงพอ เพราะว่าจะทำให้กลไกเศรษฐกิจ